สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิสัปปะริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับรูปแรกขอกราบเรียนเชิญท่านสจ.รักชาติกิริวัฒนศักดิ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา รูปที่6ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกกิติพงษ์พงศ์สุรเวชนายกเทศมนตรีตำบลโพกลาง รูปที่7ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐการสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนิน ครับและรูปต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านนายก
รอถวายพร้อมกันก็ได้ครับรอถวายพร้อมกันก็ได้
พัฒนพลบัญชาจารุรัตน์นายกเทศมนตรีตำบล
ให้ถวายพร้อมกันก็ได้ครับ
กุจิ
ครับผมโอเคครับ
ท่านนายกรัฐกิจกาดสุเนินยกองค์การบริหารส่วนตำบลเนิน
เอาเลยครับ
และท่านสุดท้ายขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันไก่เปลี่ยนกลางกำนันตำบลสูงเนินนะครับ
ได้เลยครับ
คนสุดท้ายนะครับกำนันตำบลสูงเนินได้มาใหม่ๆนะครับให้เป็นที่รู้จัก นะครับหยิบเลยนะครับ
แม่ยืนเลยยืนแล้วก็ลุกรับเลยไม่ต้องนั่นจะได้สะดวกขึ้น
ต้องกล่าวไหว้เอา ยืนไหว้เอา
ครับถุงของขวัญนะครับถุงของขวัญของ ได้รับอภินันทนาการจากคุณมัจจิราอิพิเศษนะครับหรือแม่เมย์นะครับสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับ
สอนบ่เป็น
ได้จัดถุงมาให้นางรำในครั้งนี้
สายบัว
ถอนสายบัวเนี่ย เอาจังสั่นเลย
ใส่หน้ากากอนามัยมันเลยโมโหผู้ใดแน่
ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดมีแต่ผู้งามๆไปหมด มีแต่ผู้สวย
แน่ มันก็เลยโมโห
บ่ได้จากคน
ใส่แมสเนาะ
เออ
ต้องถอดแมส
มันต้องเปิดแมสให้หลวงปู่เบิ่ง โอ้โหนางเอกนางเอกว่าแล้ว ผู้ใดวะ โอ้ย
ตัวนี่เราดีเลยนะ
มางามตอนนี้เว้ย
นั่น
เป็นสาวเว้ย บ่งาม โอ้ย ว่า พอมาเข้าปีนี้นะที่ผมเกษียณนี่เบิ่ง เป็นสาวหมดเลยนะ นั่นก็โปนั่ง นั่นก็ที่ว่าเขาเต่า ยืนไหวเอายืนไหวแล้วกัน เนี่ย
บ่เข้าใจครับ
มันบ่พอสิ พวกเมื่อหลังอี
ครับลำดับต่อไปเราก็ได้เตรียมการกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี นะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีผู้มีคุณนะครับในเช้านี้เราก็ทำบุญใหญ่ทำบุญ รวมญาตินะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับ บิดามารดาบุพการีผู้มีพระคุณ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต มังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะปังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าบังสกุลและจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าป่าบังสกุลและจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดาปู่ตายายาญาติสนิทของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ได้รับบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งกองบุญในครั้งนี้เมื่อรับแล้วหากท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ครับกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่าน กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับ
เชิญทุกท่าน
คุณอาคิดดูต้นของเทศบาลด้วยเด้อ
เชิญทุกท่านเทน้ำ
ต้นของอำเภอพี่ชายดูต้นของอำเภอ
โลกวินิโม โต สัมปสันตาภวันติโต สัม รมติกันโต นิบุตโต จตุวังภวัตสัพพิติโย วิวัจจันตุสัมปโล โค วินันตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวัน เนสนิจังวน พจายโน จันตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง balaṃ.
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāthere pamādena dvārattaye kakataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha no bhante. Mahāthere pamādena dvārattaye kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattaye kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.